สวัสดีค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะ เราจะมาสอนการทำใบงานหรือว่า Worksheet กันนะคะ โดยนะคะเราจะกดเข้าไปตรงที่ใบงานนะคะ ค่ะ พอเรากดเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะพบกับหน้าต่างสีขาวว่างๆอย่างนี้นะคะ เราก็สามารถเลือกเทมเพลตตามที่เราต้องการได้นะคะ โดยที่ตรงนี้จะมีเทมเพลตหรือว่าแม่แบบนะคะ ให้เราเลือกมากมายนะคะ ว่าเราอยากใช้ในรูปแบบไหนนะคะ หรือว่าถ้ามีไม่ตรงกับความต้องการของเรานะคะ ก็สามารถค้นหาแม่แบบได้เหมือนกันนะคะ โดยครั้งนี้นะคะ เราจะเลือกเป็นอันนี้นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พอเราเลือกตัวแม่แบบได้แล้วนะคะ เราสามารถแก้ไขในทุกๆส่วนของตัวชิ้นงานหรือตัวใบงานตัวนี้ได้เลยนะคะ ว่าเราอยากจะปรับปรุงให้เป็นในรูปแบบไหนนะคะ เราสามารถ Copy นะคะ เพิ่มเติมจำนวนชิ้นตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ เราสามารถเลือกเปลี่ยนพื้นหลังได้นะคะ ตามเครื่องมือพื้นหลังหรือ background นะคะ แต่อันนี้เราอาจจะเลือกพื้นหลังเป็นตามที่เราต้องการ เช่นเราเลือกพื้นหลังได้เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ แล้วเราต้องการกด save ก็สามารถกดบันทึกนะคะ ตรงนี้นะคะ โดยการดาวน์โหลดนะคะ เลือกไฟล์ตามที่ต้องการนะคะ แล้วกดดาวน์โหลดได้เลยค่ะ ก็จะมาขึ้นอยู่ในหน้าดาวน์โหลดตรงบริเวณนี้นะคะ เท่านี้ก็จะเป็นการดาวน์โหลดตัวชิ้นงานของเราได้อย่างเสร็จสิ้นแล้วค่ะ ถ้าใครนะคะมีข้อสงสัยในวิธีการทำใบงานหรือว่าการทำในใช้เครื่องมือต่างๆนะคะ สามารถทิ้งข้อความหรือปัญหานะคะ ไว้ในรายวิชาของเราได้แล้วเราจะรีบทำการตอบกลับโดยเร็วที่สุดเลยนะคะ ยังไงขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่เข้ามาเรียนในวิชานี้ของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ